ครับสวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลนะครับทุกท่าน วันนี้จะพาพี่น้องมา ติดตามนะครับสูตรเด็ด ประเด็จเจ้านะครับ งวดนี้จะแตกหรือไม่อย่างไรนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับลุงของเก่าสามชัย ขอฝากพี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตามโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม ที่ลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องเท่านั้นนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นไม่ใช่อย่างอื่นนะครับและไม่ใช่อื่นใดนะครับ นี่คือ จะ เป็นศาสตร์และสูตรตัวเลขเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทาง ของสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ พาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตามกันนะครับไม่ค่อยได้ลงนะครับ ถ้าพี่น้องไม่ตามให้กำลังใจ ลุงก็ ไม่มีวันหน้าต่อไปแล้วนะครับพี่น้องกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเด่นตัวรองตัวเลขนะครับ ไม่ได้ชวนเชื่อใดๆนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับทุกชนิดนะครับ ศาสตร์ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับ จะแตกจะเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับฝาก เอฟ ซี ไว้เพื่อเป็นแนวทาง แบ่งปันพี่น้องเท่านั้นนะครับลงของเก่านะครับ สลับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับหกสี่ โอ้ย เลขหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ สูตรเด็ด จะเป็นประเด็จเจ้าหรือไม่นะครับ ฝากไว้ที่ลุงของเก่าสามชัยขอฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง ผู้เข้ามานะครับ ที่ลุงนานแล้วไม่ได้ลงนะครับฝากไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นสรุปสูตรนะครับ ตัวเด่นตัวรองประมาณนี้นะครับ จะแตกจะเข้าเพื่อเป็นแนวทาง ลุงของเก่านำมาให้นะครับ ได้ดูได้ชมกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ จอเด็ดเน้นให้นะครับสำหรับงวดนี้ ไม่เข้าก็ อย่าว่ากันนะครับก็เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับ ลงไม่ได้ลง ฝาก เอฟ ซี พี่น้องสำหรับงวดนี้นะครับ ไปแล้วไม่กลับก็ ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมแต่ละคลิปก็แล้วกัน ก็ฝากเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องสำหรับ คลิปนี้นะครับฝากไว้ เพื่อให้พี่น้อง นำไป เสี่ยงดูนะครับว่าจะ เป็นไปตามนี้หรือไม่ ที่ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น แบ่งปันเช่นเคย จะแตกจะเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับและสิ่งผิดกฎหมายใดๆ นะครับ ลุงขอฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านผู้ที่เข้ามาติดตามลุงนะครับ สำหรับ สองหมื่นเจ็ดพัน แปดพัน กว่าคนนะครับ แปดพัน กว่าท่านนะครับพูดไม่เพราะนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ไว้ ก็สำหรับ สูตรเด็ดลุงของเก่านะครับมาอีกแล้วจะแตกจะเข้าหรือไม่นะครับงวดที่แล้วเข้าไปหกหนึ่งและหนึ่งเจ็ดนะครับ บนล่างนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี นะครับ แล้วแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแบ่งปันพี่น้องนะครับ ผู้เข้ามา โปรดใช้สติสัมปชัญญะนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปก็แล้วกัน ก็ถ้าพี่น้องผู้เข้ามาติดตาม ก็ ถ้าได้ก็ ขอให้โชคดีถ้าท่านโชคดีก็ขอให้ได้นะครับเพื่อจะได้เป็นบุญทำบุญร่วมกันนะครับพี่น้อง ที่ลุงของเก่าสามชัยนะครับเช่นเคย นะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปัน ขอพี่น้องจงโชคดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับ ฝาก เอฟ ซี ไว้ สำหรับงวดต่อไปนี้นะครับ ก็ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ละคลิปก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ฝากกันไว้ สำหรับวันนี้ ก็ ขอให้โชคดี นะครับ ทุกท่านทุกคนผู้เข้ามานะครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยผู้เข้ามาติดตาม ผู้มาเก่ามาใหม่กด ซับสไครบ์ นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นสถิติ ฝากไว้นะครับสูตรก็คือสูตรนะครับพี่น้อง ฝันก็คือฝัน ลุงของเก่าก็มาเล่าฝันกันต่อให้ฟังกันเลยนะครับ ในขณะที่รับชมคลิปกันอยู่ เมื่อคืนลุงฝันว่า ได้จับปลาสองตัว ตัวหนึ่งตายสองตัวไม่ตายนะครับ ก็เท่ากับเป็นสามตัว มีคนเฒ่าเดินมาทักบอกว่าเอาไปหมดทุกตัวเลย นะครับฝันก็คือฝันพี่น้อง ลุงก็ได้ จับเอาหมดทั้งสามตัวนะครับ มีคนเฒ่ามาบอกนะครับเดินเขาเดินมา เพราะว่าน้ำมันหลากมาลุงก็ จับปลานะครับได้ปลา รู้สึกจะเป็นปลานิลทองปลาทองนะครับ ก็จะเข้ากับสูตรหรือไม่อย่างไรให้พี่น้องตีเอาเองนะครับเป็นตัวเลข ลุงก็แบ่งปันพี่น้องนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมก็แล้วกันสำหรับตัวเลขที่ให้ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ หาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับ โค้งสุดท้ายแล้วลุงไม่มีอะไรจะให้ ฝากพี่น้องไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณกัน ก็เล่าฝันสู่ฟังนะครับพี่น้อง ก็เล่าฝันสู่ฟังพี่น้องนะครับ ก็จับปลาได้นะครับที่ลุงฝัน นะครับพี่น้องอยาก เอฟ ซี ขอกันมาให้เล่าสู่ฟังนะครับ ลุงก็เล่าสู่ฟังกันนะครับสำหรับตัวเลขก็มีประมาณนี้ จะแตกจะเข้าอย่างไรหรือไม่นะครับหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับสูตรก็คือสูตรลุงของเก่านะครับ ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็แล้วกันนะครับฝากเป็นเพื่อให้ดูเป็นวิทยาทาน นะครับแบ่งปันพี่น้อง ศาสตร์ตัวเลขก็คือตัวเลขเท่านั้นนะครับไม่ได้ให้งมงาย อย่างมงายนะครับพี่น้อง ก็ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องกันไว้นะครับสำหรับงวดนี้ ก็เล่าฝันสู่ฟังกัน ก็ประมาณนี้นะครับจับปลาได้สองตัวตัวหนึ่งตายนะครับตัวสองตัวก็ดิ้น จับได้ก็ดิ้นเป็นๆอยู่นะครับ จับได้สองตัวแต่ปลามีสามตัวนะครับ ก็จะแตกจะเข้าหรือไม่อย่างไรฝาก เอฟ ซี ไว้ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันสำหรับงวดนี้นะครับซื้อลอตเตอรี่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องกันไว้นะครับ ที่แนวทางแบ่งปันสรุปโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ ขอพี่น้องจงโชคดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามานะครับขอกันมามากมายหลายท่านเข้ามาดูกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับโปรดวิจารณญาณกันทุกท่านทุกคนนะครับ พี่น้อง ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันมันสำหรับวันนี้ ขอทุกท่านผู้เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดีครับ